เอามาเลยค่ะรองเท้าเรายังสิบบาทอยู่นะคะมาเทที่ รู้สึกมันเก่าๆไงไม่รู้ เอามาค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนตุ๊กกระเป๋าวงมัดยี่สิบบาทนะคะพี่กระเป๋าผ้าเอาไปเลยค่ะ มาเลยค่ะมาร้านเจ๊แววสำเพ็งนะที่นี่สำเพ็งนะ เอาสินค้าเรามาเทค่ะวันนี้ หลากหลายมาก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็พบกับมดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมดจะพาเพื่อนๆไป walk สำเพ็งกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อผ้าไปให้คุณยายกันนะคะ เพราะเดี๋ยวพฤษภานี้มดจะกลับบ้านเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไป walk สำเพ็งกันนะคะ ไปดูกันเลยเดี๋ยวมดจะไปรถเมล์นะคะ น่าจะนั่งสายแปดไปเดี๋ยวไปดูนะจ๊ะว่าจะได้นั่งสายไหนไปกันเลยจ้า ทุกคนตอนนี้รออยู่ที่อ่ารถเมล์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะรอขึ้นสายแปดเพื่อไปสำเพ็งนะจ๊ะ คนตอนนี้ขึ้นรถเมล์แล้วจ้ะ นั่งสายแปดไปลงสำเพ็ง ทุกคนตอนนี้มาถึงสำเพ็งแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่สำเพ็งนะแต่ว่าได้ไปซื้อยาดมมาแล้วหนึ่งอันนะ คือ ปวดหัวมากแบบจะอ้วกเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะว่าคนเยอะมาก ตอนนี้ก็คือแอบไปซื้อผ้ามาแล้วเป็นผ้าโทเดกับผ้าลายดอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูของอย่างอื่นนะ วันอาทิตย์แบบคนเยอะมาก จะซื้ออะไรไปฝากณิรินดีนะ แต่ตอนนี้คือแม่จะเป็นลมแล้ว แตงโมสิบบาท
วันนั้นเขาก็ยังบอกว่า แล้วตัวไหนอยากได้แล้วไม่เป็นไรถ้าตัวมา
ซื้ออะไรดี
เขาไม่ให้เอาอะไรเลยต้องเอาแบบนี้ ต้องแบบนี้
อ๋อไม่แข็งอันนี้ของเราไม่แข็งอันนี้ของเราเก่ง
เดินไปก็จะเป็นลมไปนะทุกคน โอ้โหตุ๊กตา กล่องสุ่ม
เปิดวิดีโอดูเลยสบายเห็นเลย ไปถ่ายรูปยังสู้ไม่ได้ ต้องเห็นแบบ
โอ้นี่ตุ๊กตา
มีเพื่อน
ว่าไงดี
ไอดีไม่มาเลย
ไม่มาเลย
Da ist die Mama schon.
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ
கேட்டு பாரு, ஓகேவா? இதை கேட்டு பாரு.
ใช่พอมันไม่ให้สแกนมันไม่ซื้อเราเลยนะ ใช่จริง
แบ่ง
ซันให้
แบ่ง
ก็อย่าลืมหมูนะเว้ย
เราลองเดินไปฝั่งนี้
เราได้
ร้อนมาก หรือว่านั้นเรา กลับไปทางเดิมดีกว่า เดี๋ยวมดย้อนกลับไปทางเดิมนะคะ มดเดินกลับมาทางเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ อ่ามาเลี้ยวซ้ายตรงที่มีขายตุ๊กตา ลาบูบู เซลล์ใบละห้าสิบกระเป๋า ห้าสิบ อุ้ยตุ๊กตา โหนี่ถ้า Nirin มาล้มละลายมากเลยนะ
เดินได้ดูได้ค่ะ เสื้อตัวร้อยเดียวมีนะคะ
อุ้ยนี่ใช่ร้านดังใน TikTok หรือเปล่า ถุงเท้าเจ็ดสิบ
เอ๊ะรองเท้าเรามาเทอีกได้ไหมมีอีกไหม มีอีกไหม อ่ะ มีอีกไหม เอามาเลยค่ะรองเท้าเรายังสิบบาทอยู่นะคะมาเทที่ รู้สึกมันเก่าๆไงไม่รู้ เอามาค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนตุ๊กกระเป๋าวงมัดยี่สิบบาทนะคะพี่กระเป๋าผ้าเอาไปเลยค่ะ มาเลยค่ะมาร้านเจ๊แววสำเพ็งนะที่นี่สำเพ็งนะ เอาสินค้าเรามาเทค่ะวันนี้หลากหลายมาก มาได้เลยนะคะ ถุงเท้า เจ็ดสิบบาทนะคะขายไปเลยสามคู่สองร้อยไอ้สามแพ็คสองร้อยวันนี้ ถุงเท้าร้อยสามแพ็คสองร้อยไปเลยนะคะ เอาไปเลยค่ะ
ระวังล้มนะป้า แล้วจำคู่
รองเท้า
ถุงเท้าเราให้สามแพ็คสองร้อยไปเลยรองเท้าคู่ละสิบบาทค่ะพี่
ไอ้หลาน
มาเลยค่ะ
น่ารักดีนะ
รองเท้าคู่ละสิบบาท
เด็กๆอ่ะ
เด็กๆน่ารัก
เลือกกันได้เลยค่ะตุ๊กตากระเป๋าวงมัดใบละยี่สิบบาทนะคะเหลือไม่ถึงร้อยใบนะคะ อ้าวรองเท้านะคะ มีไหม ไม่มีแล้วเหรอ เอาของผู้ใหญ่มานะ มาสามลังก็ได้นะต๊อด มาได้เลยนะคะรองเท้ายังคู่ละสิบบาทนะคะไปขายค่ะ ลื้อได้เลยนะคะเอา ลื้อได้เลยค่ะ ถุงเท้าสามแพ็คสองร้อยค่ะให้ไปเลย ถุงเท้าสามแพ็คสองร้อยนะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะที่นี่สำเพ็งนะสำเพ็ง สำเพ็งเยาวราชนะสำเพ็งเยาวราช
บาทน่ารักอ่ะ <laughs> แต่
มาเลยนะคะ
แหมมันลองอัดเธอ
อ้าวสิบบาทนะคะ
มันไม่มีไซส์ใหญ่เนาะ
น่ารักเดียวแต่ อ้วนอีกใส่
เอาให้มันไหลลงข้างล่างเลยไป
สิบบาทใส่
เออ
ถุงเท้าสามแพ็คสองร้อยดูดูดิ
ฮะ เทไปเลย
ถุงเท้าคนโต
เอาเอาตะกร้า
แพ็คแค่เจ็ดสิบ
มีตะกร้าให้คุณลูกค้านะคะ
เรียกตุ๊กตาถูกบาท
ให้ลูกค้าเลือกเลย
ตาถูกเลย ดูดิ
ยินดีต้อนรับนะคะ
อันนี้ตัวเท่า
ไม่มีใครใส่
โอ้ยมันทำไม
ไหร่
ถุงเท้าเนาะ
มันมืดงี้วะ
สาม
เบบี้ที
ของเล่นนี่
ถุงเท้าสามแพ็คสองร้อยทุเรียนออก
นะโหเยอะแยะ
นี่ตัวเท่าไหร่อะคะ
เอาลงกระเป๋าวงมัดยี่สิบบาทนะคะหมดแล้วหมดเลยเอานี่ออกตายน้อย ขอโทษนะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
อันนี้สามสิบห้าบาทค่ะ
โอ้ น่ารัก
เออเอาลงมาเลยโกยลงมาเลยเออจะได้เลือกกันได้ถุงเท้าแพ็คละเจ็ดสิบบาทสามแพ็คสองร้อยค่ะกระเป๋าวงมัดเหลือไม่ถึงร้อยนะคะ
น้องแพ็คนึงมี
เหลือไม่ถึงร้อยใบ
น้องแพ็คนึงมีกี่อันอะ
แพ็คหนึ่งน่าจะโหลหนึ่งว่ะ
โหลอะ สิบหกเหรอ
อ้าวอันนี้ขึ้น
อ๋อแต่เขาขายแยกสิบหกอันก็เป็นอาตัวละสามสิบอยู่ดี
มาได้เลยนะคะ เรามาเทค่ะกระเป๋าวงมัดยี่สิบบาทนะ
เอาได้
มาได้เลยค่ะ
ตัวสามสิบ
กระเป๋าวงมัดยี่สิบบาทนะคะหม แล้วหมดเลยนะ
วันอะไรเนื่องจากโอกาสอะไร
อ้าวเก็บตังค์หน่อยเร็วเก็บตังค์ก่อน มาได้เลยนะคะที่นี่สำเพ็งนะ ที่นี่สำเพ็งค่ะ
แล้วก็อย่างนี้แบบใหญ่ๆ
อันนี้เลยครับ
ห้อยกระเป๋า
เอามาได้เลยนะคะวันนี้มหกรรมลดราคานะคะ ร้านเจ๊แววสำเพ็งค่ะเอาให้ไปเลยเอา ใบละยี่สิบบาทนะคะเอาไปต่อยอดได้นะพี่ขายถูกรองเท้าคู่ละสิบบาทนะ
ขออนุญาต ซื้อกระเป๋าวงบัส
ไปเอามาอีก ถุงเท้า
เอา
สามแพ็คสองร้อยค่ะหนึ่งแพ็คมีสิบคู่นะ
พี่คะ พี่คะรบกวนโยนอันนี้ให้หน่อยนะอันนี้จ้ะ
ซื้อไปแจกซื้อไปฝากเขาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เอา กระเป๋าผ้าวงมัดยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
รองเท้าคู่ละสิบบาทนะ มาได้เลยนะคะ
เจ็ดสิบบาทจ้ะ เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
สำเพ็งค่ะ สำเพ็งค่ะสำเพ็งเยาวราชนะมาแอสไซเจ๊แววค่ะใครอยากเข้ากลุ่มสินค้าเรานะ เรามีอัปเดตทุกวันนะ มาได้เลยนะแอสไซเจ๊แววค่ะเข้ามาได้เลยค่ะ มาแล้วกลางเดือนหน้าเราจะไลฟ์สดติดตะกร้าแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะว่าสินค้าเรามีอะไรบ้าง twenty บาท
อุ้ยเดี๋ยวเราต้องมาซื้ออีก
เอาวงบาทนะยี่สิบบาทหมดแล้วหมดเลยค่ะของดี ของดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้กระเป๋าวงบัสกับรองเท้ามาให้ณิรินคู่หนึ่งนะสิบบาท น่ารักมาก
เราลดราคาแต่เช้า อ่าหมดแล้วหมดเลยค่ะสินค้าวันนี้
มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะ โอ้โห ลูกบอล
ไอ้ร้อยห้าสิบ
ของเล่น
อันนี้ร้อย
ตุ๊กตุน โหสงกรานต์จบไปแล้วนะทุกคน ดอกไม้ โอ้วันนี้ลูกชิ้นปิ้ง
อันนี้กล้วยอย่างเดียว
งั้นเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะทุกคน ว้าว โอ้กระดาษทิชชู่
คือเดินลงลงเดินเรียบเรียบไปด้านในตึกฝั่งนู้นแล้วเดินเรียบไปด้านในมันจะมีสายแบบ
สวยมาก คือร้อนมากทุกคน
ผมผม
อันนี้เขาลุมอะไรกัน ตรงนี้ก็ลุมอะไรกันกระเป๋า กระเป๋าคาดปกร้อยยี่สิบ มากมาก เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคน ไม่ไหวแล้วฝนตกหนักมาก ของน่ารักมาก
ฝนตกมาไม่ได้ ฮะ หน่อไม้เหรอ สิบบาท
เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อน่าจะกลับเลยนะทุกคนเพราะหมดไม่ไหวละ
เราไปเลือกซื้อได้เอ้า
นี่นี่ก็น่ารักนะ นี่เป็นต่างหู น่ารักดีอ่ะ อุ้ย สิบบาท เมย์แล้วทุกคนจะกลับบ้านแล้วเนาะ แต่ยังไม่มีรถเมย์มาเลยยืนรอไปก่อนได้ของมาแค่นี้ นั่งรถเมล์กลับแล้วจ้ะ ทุกคนตอนนี้มดกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อ่าหิวมากขอตัวกินข้าวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe มดด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวจะคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ มดก็ยังไม่รู้เลยจะเป็นอะไรต่อนะ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หิวมาก ณิริน มาเลยลูก ณิรินไม่ยอมมาหา เศร้าลูกไม่รัก อืม ฮัลโหล